สวัสดีค่ะวันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมมาดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของดาวกันนะคะขอบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เลยค่ะ แต่ว่าใครอยากจะเลี้ยงนะคะสัตว์ที่แบบว่าเลี้ยงง่ายๆมีพื้นที่น้อยก็สามารถเลี้ยงได้แล้วก็สามารถที่จะทำรายได้ให้กับเราค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยสามารถทำกับข้าวกินได้ด้วยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และที่ดาวจะนำเสนอวันนี้นะคะคือดาวเลี้ยงไว้ในนี้เลยค่ะที่เห็นอยู่นี่ก็คือบ่อปูนนะคะในบ่อปูนเนี่ยเราใส่น้ำอยู่ที่ประมาณ ก็ไม่ลึกนะนิดเดียวค่ะ อาจจะใส่เยอะกว่าดาวก็ได้นะแต่ว่าน้ำของเราก็คือเราใส่แค่นี้แล้วดาวไม่ได้เอาใส่อีก แล้วก็เนี่ยค่ะเขากินพวกผักบุ้งนะคะผักต่างๆจากในครัวไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งตำลึงนะคะไม้น้ำต่างๆใส่ลงไปเลยค่ะ นี่จะให้ดูนะตัว กินเก่งมากๆหายไปแล้วนี่ร่วงอยู่ข้างล่างค่ะ นี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือหอยเชอรี่สีทองนะคะเป็นสีทองเลยจะไม่เหมือนหอยเชอรี่แถวบ้านเรานะแถวบ้านเราก็คือหอยเชอรี่เนี่ยมันจะเป็นสีสีเหลืองก็จริงแต่ว่ามันจะมีสีดำปนเหมือนมัน แบบว่ามันจะเป็นผักผสมนะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นหอยเชอรี่สีทองเลยค่ะตอนที่เราได้มาเนี่ยตัวเล็กมากๆเลยนะคะประมาณนี้นี่หลายแบบหลายไซส์นะคะนี่ ประมาณนี้ก็มีนะคะเล็กแต่ตอนนี้เนี่ยดูสีโตโตมากๆเลยนะคะนี่ ส่วนมากนะคะเขาก็จะกินอาหารในช่วงเวลากลางคืนนะคะพวกใบไม้ค่ะอันนี้ก็เป็นพวกใบผักขมนะคะที่เราปลูกปลูกไว้ตามบ้านนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นพวกใบ ผักบุ้งนะคะอันนี้เป็นผักบุ้งที่ดาวมาปลูกไว้แล้วดาวก็ตัดเอามาให้เขานะคะนี่ ดูกำลังกินเลย นี่ ก็มีหลายแบบหลายไซส์เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะแค่มีน้ำให้เขาอยู่นะคะแล้วก็มีอาหารให้เขากินแค่นี้น้ำก็ต้องแบบว่า ถ้าท่านผู้ชมเป็นน้ำคลอรีนนะคะก็ ใส่ โอ่งหรือใส่รองนะคะแช่ไว้ก่อนนะเพื่อที่จะให้แบบน้ำเนี่ยคลอรีนระเหยไปก่อนนะค่อยเอาตัวหอยเนี่ยเอาใส่ลงไปค่ะสำหรับตัวหอยเชอรี่สีทองเนี่ยนะคะเยอะเลย นี่ เป็นตัว เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องอะไรมากแค่ดูน้ำให้เขานะคะแล้วก็ดูว่าเอาอาหารให้นะคะ แล้วก็อาหาร ใบไม้อะไรที่แบบว่าช้ำๆเขากินเหลือเนี่ยจมน้ำอยู่เนี่ยก็เอาออกนะคะเนี่ยอย่าให้น้ำเน่าแค่นั้นเองค่ะเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็เอาออกนะ เปลี่ยนใบไม้ให้บ่อยๆค่ะ ที่แบบว่า จมๆน้ำเนี่ยกินเกลี้ยงแล้วค่ะเนี่ย ก็เอาออกนะคะ อย่าให้น้ำเน่าแค่นั้นเองค่ะ เขาก็อยู่ได้แล้วนะคะนี่ เลี้ยงง่ายมากๆเลย แล้วเขาบอกแต่ดาวยังไม่เคยเอามากินนะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง แต่จากที่ คำบอกเล่าของคนที่ให้เรามานะคะ เขาเลี้ยงแบบว่าจำหน่ายขายอยู่แต่เขาให้เรามาค่ะ ก็คือเขาบอกว่า รสชาติก็คือจะแบบไม่เหนียวนะ แล้วก็มีความ เอ่อกรอบอ่ะ อร่อย อร่อยกว่าหอย ธรรมดา เออ ดาวก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ใครเคยกินก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ สำหรับตัวหอยเชอรี่สีทองค่ะ อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ ที่น่าเลี้ยงมากๆเลย ใครมีพื้นที่น้อยเนี่ยสามารถเลี้ยงแล้วสร้างรายได้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเห็นตามกลุ่มต่างๆเนี่ย เขาก็ขายกันด้วยนะคะ ตัวละ หนึ่งถึงสิบ บาทเลยค่ะ ก็อยู่ที่ขนาดด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของดาวเองค่ะ ก็ทดลองเลี้ยงดูนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองลองหามาเลี้ยงกันดูค่ะ เผื่อจะได้เอาไว้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะคะ ก็ลองหามาเลี้ยงกันดู สวัสดีค่ะ